ได้เลยเดี๋ยวพี่โยน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ให้
วันนี้ มาเที่ยวงานวันเด็กครับ
อันนี้ของพี่นะนี่ของพี่นะ
ตลาดยิ่งเจริญสแควร์ครับ
เมื่อกี้ได้ไป6แล้วใช่ไหมครับ
ครับลองมาดูใกล้ๆใกล้ๆหน่อยครับเขาทำอะไรบ้างครับ
โอ้ครับเอาไปเลยฮะ คนแรกมาแล้วเอาไว้เล่นนะเอาไว้เล่นนะ เรียกพี่ครับจะบอกว่าแขกกับน้องงงนะฮะ น้องๆนี่คือเราเล่นเกมกับพี่เหรออยากรับรางวัลใช่ไหม หยิบรางวัลในกล่องมาก่อนแล้วเกมอะไรดีเกมอะไรดี มาใครอยากได้บ้างเดินต่อแถวมาหาพี่เลยครับเดินมาเลยเดินมาเลยต่อแถวมานะเป็นระเบียบนะครับ
ครับ
เป็นระเบียบนะเป็นระเบียบนะ
คนก็เยอะเหมือนกันครับ
ชุดนี้เอาไหนก่อนเอาปืนมาเอาปืนมา
ยิ่งเจริญสแควร์ครับ
โอ้โหยาวเชียว
แจกทำ กิจกรรมวันเด็กครับ
ยกกล่องมาตรงนี้ก่อน น่าจะไม่พอแน่ๆเลยเนี่ย
ปีนี้ปีแรกครับ
อย่างนี้นะ
ยิ่งเจริญสแควร์ครับ
ตรงนี้นะเป่ายิงฉุบเป็นไหม
เพิ่งเปิดวัน เมื่อวันที่ 18 ธันวานี้ครับ
เป่ายิงฉุบเป็นใช่ไหมถ้าเกิดชนะรับรางวัลจากพี่ไปรางวัลแรกมังกรมาเป็นอะไร เดินออกมารางวัลอะไรอันแรก มาเลยเฮ้ย โอ้โห ต่อไปคืออะไรครับ เราเอามาเลยต่อไปคืออะไร ต่อไปคือปืนเหมือนเดิมมานะครับอยากชนะไหมขอชนะนะอยู่ปออะไรครับ โรงเรียนอะไร อยู่ชั้นอะไร ปอยู่ป.3อยู่ชั้นอะไรอ๋อโอเค ข้างล่างเป็นไงครับ โอเคครับ โอเคมาเริ่มนะ1 2 3 1 2 3 1 2 3โอ้โหพี่ก็อุตส่าห์เอานี้ตลอดเลย มาเริ่มนะ1 2 3นะ ไม่อยากเป่าแล้วว่าดูชนะเด็กนะ มา1 2 3 1 2 3เนี่ยไม่พี่เดี๋ยวพี่ออกนี้เดี๋ยวพี่ออกนี้เดี๋ยวพี่ออกนี้นะเดี๋ยวพี่ออกนี้นะ เด็กกลัว มานี่เดี๋ยว มังกรมาต่อกับน้องดีกว่า เริ่มนะเป่ามังกร นี่ เอาอะ อะ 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 โอ้โห รู้นะว่าแม่ยืนดูอยู่เนี่ยเลยนะ มาครับ คุณแม่ครับที่ยืนรออยู่สามารถปาโป่งหรือปานี่ได้นะครับเดี๋ยว เรามีเจ้าหน้าที่รออยู่ในซุ้มแล้วนะฮะ ไปเลยครับมาโอ้โห มา อีกรอบไหมอีกรอบไหมเดี๋ยวพี่มังกรอีกรอบหนึ่งมาปล่อยอีกรอบหนึ่ง สาม สองชนะรับไปเลยจ้ะมาเดี๋ยวออกมาชนะพี่เขานะ เอาชนะพี่เขานะครับ หนึ่งโอ้ โอ้โหรับไปเลยครับรับไปเลยมาคนสุดท้ายเร็วมาเร็ว ต่อที่จุบนะต่อที่จุบเร็ว เป่ายิงฉุบชนะรับฮิปโปไปเลยครับพี่น้อง ชนะแล้วเห็นไหมเราเป็นเด็กดีอยู่แล้วนะครับ